สังคมผู้สูงอายุเป็นภาวะที่หลายประเทศกำลังเผชิญอยู่นะครับ เช่นเดียวกับประเทศจีน แต่ว่ามีสตาร์ทอัพหัวใสครับเขาได้ออกแบบเสื้อกั๊กและเข็มขัดอัจฉริยะ ที่สามารถพองตัวเป็นเบาะรองรับ ในกรณีที่ผู้สูงอายุเขาเกิดอุบัติเหตุหกล้ม ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอาการบาดเจ็บได้ทันท่วงทีครับ เพื่อรับมือกับสังคมสูงวัย สตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีจากประเทศจีน ได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้สูงอายุ เป็นเสื้อกั๊กและเข็มขัดที่สามารถพองลมได้ ใช้เป็นเบาะป้องกันร่างกายให้กับผู้สูงอายุ ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุจนล้มลงไปที่พื้นครับ เสื้อกั๊กและเข็มขัดพองลมได้นี้ออกแบบโดยบริษัทเทคโนโลยีอัจฉริยะซูโจอี้ไตเป่า เปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยออกแบบให้มันสามารถตรวจจับการล้ม และพองตัวได้อัตโนมัติ เพื่อทำหน้าที่คล้ายเป็นเบาะเพื่อลดแรงกระแทก ป้องกันความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บสาหัสจากการล้ม ฟังก์ชันการทำงานของอุปกรณ์จะติดตั้งไมโครไจโรสโคปและโปรเซสเซอร์ที่ทำงานร่วมกัน เพื่อตรวจจับการเคลื่อนไหวและมุมของการล้ม และมีไมโครชิปที่จะรวบรวมข้อมูลการเคลื่อนไหวของมนุษย์ถึง สองร้อย ครั้งต่อวินาที และอัลกอริทึมของปัญญาประดิษฐ์ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัท ซึ่งจะช่วยในการวิเคราะห์ท่าทางของผู้สวมใส่ เมื่อระบบสามารถตรวจจับลักษณะการล้มได้ ตัวอุปกรณ์เสื้อหรือเข็มขัดนิรภัยนี้ ก็จะพองออกได้อัตโนมัติภายในเวลาที่รวดเร็วเพียง ศูนย์จุดหนึ่งแปด วินาทีเท่านั้น ซึ่งตามสถิติของบริษัทระบุว่าเป็นเวลาที่เร็วกว่าค่าเฉลี่ยที่คนเราจะล้มกระแทกพื้น ซึ่งจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม วินาทีครับโดยสำหรับเสื้อจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม และจะพองออกเพื่อทำหน้าที่เป็นเบาะรับแรงกระแทกให้กับบริเวณศีรษะ หน้าผาก หัวไหล่ หลัง และอก หรือในรุ่นที่เหนือกว่าก็จะสามารถรองรับบริเวณก้นกบและเอวได้ ต่างกันขึ้นอยู่กับรุ่นที่จะเลือกซื้อ ส่วนอุปกรณ์เข็มขัดก็จะพองออกและรองรับบริเวณช่องเอว ก้นและต้นขาเท่านั้นทั้งนี้อุปกรณ์ของบริษัทนะครับยังสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน เพื่อระบุข้อมูลการใช้งานและระบุตำแหน่งของผู้สวมใส่ได้ ในกรณีที่ต้องการทราบว่าผู้สูงอายุกำลังเดินทาง หรือว่าล้มลงตรงจุดไหน มีข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ นะครับที่ระบุว่าภายในปี สองพันสี่สิบ ประเทศจีนจะมีประชากรผู้สูงวัยอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปสูงถึงร้อยละยี่สิบแปด บริษัทจึงมองว่าผลงานที่พัฒนาขึ้นมานี้จะตอบโจทย์ตลาดของผู้สูงอายุที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น และเป็นตัวเลือกที่จะช่วยลดอาการบาดเจ็บให้กับกลุ่มผู้สูงวัยได้อย่างดีอีกด้วยครับ